สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้รอคอย ฮานอยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยพี่น้องฮานอยมื้อนี้ลมพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆหลุดหมดพี่น้อง มื้ออื่นสิกู้ได้หลักมื้ออื่นแต่เก่าคันเคยหลุดแล้วก็มื้ออื่นก็กู้ได้ดอก มื้ออื่นก็กู้ได้พี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฝ้าถิ่มอย่าเฝ้าปากันเด้อ เบิ่งกันต่อไปคือเก่า เพราะท่านนั้น ได้ หลุดได้ล่วงโดนดอกพี่น้องพ่อได้ไปได้อยู่ เอามื้อนี้ของวันที่แปดหลุดหมดเด้อพี่น้องเด้อกัน ก่อนสิไปเบิ่งวันที่เก้ากะ ทบทวนเบิ่งก่อนพี่น้องหลุดอยู่จังใด ว่าเขาอยู่จังใด ฮานอยวัน ที่ แปดเฉพาะกิจพี่น้องจับคู่หาสี่หกหนึ่ง สามสามสี่หกเจ็ด วิ่งหาสี่ผมเด่นหาสี่ ล่องหกเจ็ด ได้เข้าหกตัวสำรองพี่น้อง กระยาดอกมันหลุดไปแล้วกันเป็นจังซั่น สามตัวก็เจ็ด สี่ห้า หกสี่ห้า พิเศษ จับคู่เก้าศูนย์สองศูนย์แปดเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ผมเล่นเก้าศูนย์ ล่อง สองสี่ ก็ไปเข้าตัวสำรองคือเก่าเลยพี่น้องเขา เห็นว่าล่องสองสี่บอกเข้าศูนย์อยู่พี่น้องอยู่หลักร้อย ก็สามตัวก็ศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ ปกติสี่ห้า เก้าสาม หกห้าสองสี่วิ่งสี่ห้าผมเล่นสี่ห้า ล่องสองสี่ สามตัวก็ สองสี่ห้าสี่สี่ห้า รุดหมดขักไรก็หมดกำลังใจนะพี่น้องรุดปูก็หมดกำลังใจคือกันอ่อนใจอ่อน มือใหม่อ่อนหมดว่าอยากเขียนหนังสือแล้วนี่ ก็ไปเนาะพี่น้องเนาะอ่านขันมันหลุดจักสามมือบ่มากก็สิหยุดจักอาทิตย์หนึ่งก่อน จังสิออกใหม่พี่น้อง ถ้ามืออื่นมันมาตะเก่าขันหลุดมื้อนี้มืออื่นก็มาเต็ม วี ไอ พี จับคู่สี่ห้าห้าหนึ่งแปดสาม สามสี่วิ่งสี่หากลมเล่นสี่หาล่องสามสี่ สามตัวกับสี่สี่ห้าสามสี่ห้า เอามาพี่น้อง มาเบิ่งกันอันใหม่พี่น้องเออวันที่เก้ามืออื่นกู้ได้วะ กูได้วะมื้ออื่น กูได้ก็รวยได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่น กูได้บ่ เอาบ่หลายใหญ่ห่างเวลาเล่า พัฒนากสิมา เด็กแมวหน่อยสิแตกอีกบ่กับเด็กปู แตกตรงๆอีกหลักงวดนี้เนาะมื้อนี้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา ฮานอยไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่ สี่ห้า สองสี่ สองสี่ สองสี่เจ็ดแปด เจ็ดแปด สามสี่ สามสี่วิ่ง วิ่ง สี่ห้า วิ่งสี่ห้า สามตัว สามสี่ห้า สี่ห้า สี่สี่ห้า สี่ห้า สามสี่ห้าสี่สี่ห้า วิ่งสี่วิ่งห้ากลมเด่นเน้นสี่ห้าจอหลุด ล่องสามสี่จอหลุด สามเอ พิเศษ พิเศษ จับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ด หกห้า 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 สามสี่ สามสี่ วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง สามตัว สามหกเจ็ด หกเจ็ด อีกหางหนึ่งจุดหนึ่ง สี่หกเจ็ด ว่าแต่จักเทียเนาะพี่น้องเศร้าเอาลงถ้าเป็นยังเลขสามตัวนี่ไหมคอมเมนต์มาเด้อขันว่าให้เอาลง เลขสามตัวขั้นเขียนล่ะบ่แตกจักเทีย สี่หกเจ็ด สามหกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมเด่นเน้นหกเจ็ด จอหลุด ล่องสามสี่จอหลุด ปกติ ปกติ เจ้าคู หนึ่งเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสองเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หนึ่งเก้า สามตัว เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวเจ็ดหนึ่งเก้า วิ่งหนึ่งเก้ากลมเด่น หนึ่งเก้าเน้นจอหลุด ล่องเจ็ดหนึ่งจอหลุด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สามหก เรียกมือบ่หลายคู่เด้อพี่น้องสองคู่สามคู่ออกมา สามหกสี่ สามหก สองหนึ่ง เอ้า เขียนไปที่ตัวแดนระบาดนี่ สองหนึ่ง สองหนึ่ง สี่ห้า สี่ห้า วิ่ง วิ่ง สามหก สามหกวิ่ง สามตัว สี่สามหก สาม หก ห้าสามหกห้า สามหก ห้าสามหก สี่สามหก วิ่งสามวิ่งหก กลมเด่นเน้นจอหลุดสามหก ล่อง จอหลุดสี่ห้า ว่าหลายโตหมดนี่พี่น้อง อันละสามโตอันละสามคู่ก็มีหลายคู่อยู่หลาย หลายหลายหน่อยอยู่ มื้อนี้เขา เขาบ่หลาย เขาหน่อยก็ลงหน่อยนะพี่น้องเนาะเขาสองคู่ก็สิลงสองคู่ เพราะว่ามันอยู่กับ ตัวจับมาไหมพี่น้อง หันมาหน่อยก็เขาเขาหน่อย เอาเบอร์โทรลงก่อน ศูนย์ หกสามมาเดี๋ยวลงโดนนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เอาเบอร์โทรลงเฮ้ย เอฟ ซี โทรมาจมให้สบู่เลขหลุด เจ็ด เจ็ด ห้าแปด ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาแล้วก็ได้แคปหน้าจอ ขอแก้มือมืออื่นพี่น้องเอาไปรวยกันทุกผู้ทุกคนรวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อมืออื่น มือนี้รุดแล้วรุดแล้วรุดแบบ ไม่เห็นสนแล้วไปเงาเลยมือนี้แปลนเอิดเตือดพี่น้องคำมันทางให้กับแปลนเอิดเตือดแล้ว รุดเงาเลยพี่น้องยุด รุดสุน้อยเลย มืออื่นก็กู้ขึ้นได้ดอกแต่เก่าเป็นจังสันเนาะ เขา สิบมือผู้ดอกจังรุดทีหนึ่งเรียกว่า เป็นแปดเดือนจังรุดทีหนึ่งนี่ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันคือเก่า เอาห้าน้อยวันที่เก้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแก้มือพี่น้องแก้มือมือมืออื่น เฉพาะกิจจับกู สี่ห้าสอง สี่เจ็ดแปด สามสี่วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้า ล่องสามสี่สามตัวสี่สี่ห้าสามสี่ห้า พิเศษ หกเจ็ดหกห้า สามสี่ วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่องสามสี่สามตัวสี่หกเจ็ดสามหกเจ็ด ปกติจับคู่หนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่งวิ่ง หนึ่งเก้ากลมเด่น หนึ่งเก้าล่อง เจ็ดหนึ่ง สามตัวเจ็ดหนึ่งเก้า วี ไอ พี จับคู่สามหก สองหนึ่ง สี่ห้าวิ่งสามหกกลมเด่นสามหกล่องสี่ห้า สามตัวห้าสามหกสี่สามหกเอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัดขัดกับพาน มื้อนี้วันที่แปดลุดคักก็แล้วพี่น้องลุดหมดชุน นั่นเลยมี เฉพาะกิจ ให้เบิ่งอยู่ ตัวสำรองให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุขคนมื้ออื่นก็แก้มือนะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆมื้ออื่นก็รวยกลับมาดอกพี่น้อง ให้พี่น้อง แก้มือมื้ออื่นพุ่นละ ขอโทษขออภัยให้พี่น้องลงเฮงๆปังๆเด้อมื้ออื่นเด้อ เงินน้องท่องไหลอย่าเจ็บอย่าจนกันอีกคือเก่า ให้กลับมารวยมามีโชคมีลาภมาล่ำมารวยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องโชคดี เฮงๆปังๆมื้ออื่น พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะรอบต่อไปมื้ออื่นสวัสดี